สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่123นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ นี่นะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพยังสวยครับ ด้านหลังเป็นคลื่นๆเลยนะครับนี่ครับ มีรอยปาดรอย ภาพความเก่านะครับนี่ครับ อันนี้เนื้อพระนะครับ ตรงนี้จะไม่ชำรุดหน่อยนะครับมองเห็นเนื้อด้านในเลยนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จนะครับบางพรมฐานแซมนะครับ ข้างมีคล้ายๆดอกไม้นะครับ สมเด็จบางพรม ฐานแซมนะครับ ข้างดอกไม้นะครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จฐานแซมนะครับปกโพนะครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จปกโพนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ หมายเลข4นะครับเป็น หลวงปู่บุญนะครับ เป็นหลวงปู่บุญเป็นกลีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ น้ำเมฆพัดนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับปี19นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับสภาพยังสวยนะครับ ปี19นะครับ หมายเลข6ครับเป็น เหรียญหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงนะครับ เป็นเหรียญ2521นะครับเหรียญหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงนะครับ2521นะครับ หมายเลข7นะครับเป็น หลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับอายุ92ปีนะครับ สภาพยังสวยเหมือนกันนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองอินนะครับวัดไผ่หลงนะครับ ปี12นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับ ด้านหลัง คล้ายๆจะมีรอยจานนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ11นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยขีนนะครับ ก้นอุครับก้นมีตัวอุครับ12นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ12นะครับ13ครับเป็นพระซุ้มกอนะครับสภาพใช้นะครับ ซุ้มกอนะครับสภาพใช้นะครับ ด้านหน้าสึกๆนะครับ แต่ยังคมลึกนะครับ14นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับนี่ครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองครับ โลหะเก่าๆเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเก่านะครับ เนื้อเขียวเนี่ย ออกเขียวๆเลยนะครับ15นะครับเป็นพระพรหมนะครับ พระพรหมพิมพ์เล็กหลวงปู่ดูนะครับ เป็นรูปพระพรหมนะครับ16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ18นะครับ เป็น พระเนื้อดินนะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ19นะครับเป็น พระถ้ำเสือนะครับพระวัดถ้ำเสือนะครับนี่ครับพระถ้ำเสือนะครับ แห้งๆนะครับ ผิวแห้งๆเลยนะครับพระถ้ำเสือนะครับ20นะครับเป็นสมเด็จ พ่อท่านคล้ายนะครับสมเด็จหลัง ลูกเหมือนนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ มีฝังตะกรุดนะครับมีฝังตะกรุด3ดอกนะครับ พระผงลูกเหมือนนะครับเป็นสมเด็จนะครับหลังลูกเหมือนพ่อท่านคล้ายนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ21นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นลูกเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับติดจีวรนะครับ แล้วก็มีตะกรุดแล้วก็มีพลอยเสกนะครับปี37นะครับ ทางหลวงพ่อปลุกเสกนะครับนี่ครับมวลสารเยอะนะครับ22เป็น ปิดตารุ่นแรกนะครับปิดตามหาอุดรุ่นแรกหลวงพ่อแพรพิวัตรพิกุลทองนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นแรกเลยนะครับ หลังยันนะครับ23นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ24นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินเทวดานะครับ สมัยยังไม่ได้บวชครับหลวงพ่ออินเทวดานะครับ ไปดูประวัติได้นะครับ มีสองแบบนะครับนี่ครับหลวงพ่ออินเทวดานะครับ ลองไปดูประวัติได้นะครับหลวงพ่ออินเทวดานะครับสมัยเป็นฆราวาสนะครับ26นะครับเป็น พระกิ่งนะครับ พระกิ่งเก่านะครับก้นตอกโค้ดนะครับ มีโค้ดนะครับ27นะครับเป็น พระเนื้อชินนะครับสุพรรณหลังผ่านนะครับ พระเนื้อชินนะครับสุพรรณหลังผ่านนะครับโลหะเก่าๆนะครับ28ครับเป็น หลวงพ่อทิมนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับ เป็นพระผงเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หมายเลข29นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดเขากระโดนนะครับวัดหนองกระโดนนะครับ2470ครับสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับสภาพใช้นะครับ แต่ยังคมลึกอยู่นะครับ29นะครับเป็นขุนแผนหน้าค่ายนะครับหลวงพ่อโหน่งครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับเนื้อผงนะครับเนื้อดินนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งวัดคลองบันดาลนะครับเนื้อดินนะครับ 31ก็เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระผงเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่ดูนะครับ เป็นพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระโพธิสัตว์นะครับ32นะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับหลังยันนะครับ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมหลังยันนะครับ32นะครับ33นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดนะครับปี22นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนต่อโค้ดนะครับปี22นะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ34นะครับเป็น ปิด ตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ ปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อผงฝังตะกรุดนะครับ35นะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เต่าหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ35นะครับ36เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไสวัดช่องลมนะครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อไสวัดช่องลมนะครับนี่ครับ37นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับ เหรียญ90 ปีนะครับหลวงพ่อสว่างนะครับวัดท่าพุทราปี15นะครับ กระไหลทองนะครับ37นะครับ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะครับ เก่านะครับ โลหะนี่ ระเบิดแล้วนะครับ39นะครับเป็นนางพิมพ์แต่งงานนะครับหลวงพ่อพัดนะครับวัดแสนเกษมนะครับ เป็นนางพิมพ์แต่งงานหลวงพ่อพัดวัดแสนเกษมนะครับ นางพิมพ์แต่งงานนะครับ40เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับก็เก่าเลยครับนี่ครับเนื้อหาย่นๆเก่าๆเลยนะครับ เก่าๆย่นๆเลยนะครับโลหะเก่าเลยนะครับ เลข40นะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวก็น่าสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ